แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะมาอัปเดตตารางโอนเงินสำหรับกลุ่มเปราะบางประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กรมบัญชีกลางโอนเงินประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 สำหรับกลุ่มเปราะบาง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โอนในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจ หรือผู้ดูแลคนพิการ และผู้ปกครองเด็กแรกเกิดนะคะ ไปเริ่มกันที่กลุ่มแรก เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอัตราแบบขั้นบันได อายุ 60-69 ปี อัตรา 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปี อัตรา 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปี อัตรา 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไป อัตรา 1,000 บาทต่อเดือน ไปที่กลุ่มที่ 2 เบี้ยความพิการนะคะ เดือนละ 800 และ 1,000 บาท อายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับเดือนละ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปได้รับเดือนละ 800 บาท และกลุ่มสุดท้ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาทต่อเดือน จนอายุครบ 6 ปี ซึ่งใน 3 กลุ่มนี้จะมีกลุ่มที่ได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทนะคะ